ครับ ก็วันนี้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศจากตกปลาตกหมึกนะครับ วันนี้เราจะมาหาหอยนะครับ หอยแมงภู่ก็ ด้านบนจะตัวเล็ก ๆ อยู่นะครับ ด้านล่างจะตัวโตแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าวันนี้ เราจะได้หอยขนาดไหนกันนะครับ